โครงการสืบสานมรดกทางพุทธศาสน์ไทยภูฏานเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภก สภากาชาดไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและประเทศภูฏาน รวมถึงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาศิลปวัฒนธรรม อันสวยงามของประเทศภูฏาน เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ สภากาชาดไทย และเพื่อจัดสร้างวิหารณประเทศภูฏานด้วย
ครับก็ <coughs> ทางสภากาชาดไทยนะครับก็ได้รับ เกียรติจาก ทางบริษัท เฟรชแอร์ แล้วก็ทางอาจารย์บัญชัยนะครับที่มา ร่วมทำโครงการนี้ เพื่อจะ หาเงินทุน สมทบทุนกองทุนภัยพิบัติของสภากาชาดไทย กองทุนภัยพิบัติของเราเนี่ย ก็ได้ตั้งมาปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับก็ ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ197ล้านเราตั้งใจว่าจะให้ ได้ถึง300ล้านจะเป็นเงินกองทุนภัยพิบัติซึ่ง เวลามีอุทกภัยวาตภัยหรือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับ คนไทยทั่วประเทศเราสามารถที่จะใช้เงิน จากกองทุนนี้เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ ได้ทันท่วงทีโดยเร็วไวโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปหาเงินหรือไป เรี่ยรายเงิน เมื่อภัยพิบัติมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีกองทุนอันนี้แล้ว เราสามารถที่จะออกไปช่วย คนไทยที่ประสบภัยพิบัติ อุทกภัยวาตภัยได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ อยากจะเช่าพระ องค์คุรุริมโปเชเนี่ย สามารถที่จะรีบเข้ามา ขอเช่าได้ นะครับเพราะจะ องค์จำนวนองค์เรามีจำกัดนะครับสำหรับองค์ละ 299,999 บาทเนี่ยจะมีเพียง108องค์เท่านั้น แล้วก็องค์ ในราคา 999 บาทก็จะมีเพียง
593
593 องค์เท่านั้นนะครับ ทุกองค์จะมีเลขที่ แล้วก็จะมีใบ certificate สำหรับทุกองค์ ที่จะได้รับมอบนะครับ ขอบคุณครับ
มวลสารที่ได้มาเป็นมวลสารที่มาจาก ทั่ววัดทั่วประเทศภูฏานนะครับ เป็นมวลสารที่ทางสำนักพระราชวังของภูฏานเป็นผู้รวบรวมนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วมวลสารพวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะออกมานอกประเทศเนี่ยยากมาก เพราะว่าเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์และ ได้ผ่านทำพิธีในแต่ละวัดแต่ละวัด ซึ่งแต่ละวัดก็มีอายุประมาณ1,000 กว่าปี ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วท่านได้ ทางสำนักพระราชวังองค์พระบรมราชชนนีเป็นผู้มอบให้นะครับกับคุณวินิตนะครับ เอามาเพื่อบรรจุในองค์พระทุกองค์ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าสำหรับองค์พระทุกองค์เนี่ยที่ สามารถจะ เข้าไปได้เนี่ยนอกเหนือจากจะมีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากประเทศภูฏานแล้วเนี่ย นะครับก็ นอกจากจะมีมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากประเทศภูฏานแล้วเนี่ย ก็พระทุกองค์ก็จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่ วัดโพนะฮะในวันที่ 9 เดือน 9เริ่มเวลา 9:39 เพราะฉะนั้นจะมี ใครที่ได้ไปเนี่ยนะครับไปบูชาเนี่ย จะเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยขอเรียนไว้นะครับใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
ครับผม มหาสิทธาปัทมสัมภวะกุรุรินโปเชนะครับก็เป็น สัญลักษณ์แห่งความเลื่อมใสความศรัทธาและก็ความศักดิ์สิทธิ์ครับโดยการเชื่อมต่อระหว่างความสัมพันธ์ ของพุทธศาสนาของทั้งสองประเทศไทยและภูฏานและสำคัญที่สุดก็คือ จิตวิญญาณประเพณีวัฒนธรรมเรื่องราวต่างๆผู้คนภูฏานกับไทยเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เชื่อมติดกันอย่างที่ยากที่จะแยกแยะนะครับนั้นสิ่งสำคัญเหล่านี้เนี่ยนะครับในโอกาสที่ทั้งสองแผ่นดินจะได้มีโอกาส ทำ เหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทางการ จัดสร้างวิหารสำคัญที่จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับได้เข้าไปนมัสการและก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่ารายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะได้นำมา ใช้ในกิจกรรมภารกิจสำคัญที่หนักอึ้งของสภากาชาดไทย อย่างยิ่งนะครับนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับในผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ เริ่มต้นและก็วันนี้ก็อยากจะเรียนนะครับว่า องค์คุรุรินโปเชเนี่ยมีจำนวน น้อยมากนะครับอยากจะเรียกว่ามีจำนวนไม่มากเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสสำคัญที่ใครที่สนใจติดต่อทางสภากาชาดไทยแล้วก็ที่ เฟรชแอร์ เฟสติวัล ครับ
และอยากจะเพิ่มอีกนิดนึงก็คือปีนี้ก็เป็นปีสำคัญของคนไทยทุกคนนะครับเป็นปีที่เรา ฉลองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 72 พรรษานะครับ องค์ใหญ่ที่เห็นเนี่ย ทางคณะผู้จัดทำเนี่ยเราก็จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นองค์อุปถมภกของสภากาชาดไทย รวมทั้งจะมีเงินร่วมเข้าไปทูลเกล้าถวายด้วยนะครับ
โครงการนี้หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็เปิดให้จองนะครับแล้วก็ วันที่ 9 กันยายนก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็ ใครที่ได้จองใน องค์ใหญ่สุดนะครับแล้วก็องค์ขนาดกลางเนี่ยนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีสำคัญด้วยแล้วก็จะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าแล้วก็ได้รับ พระราชทาน
Certificate.
certificate จาก องค์ประธานด้วยนะครับ นั่นคือเป็นสิ่งสำคัญและหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงเดือน ธันวาคมนะครับก็จะมีอีกคณะหนึ่งซึ่งจะต้องเดินทางไปที่ภูฏานเพื่อจะ ไปร่วม ในพิธีสำคัญนะครับที่วิหารที่เราจัดสร้างร่วมกันด้วยครับ